สวัสดีค่ะ เอฟ ซี tukta saowsuphan channel นะคะ วันนี้เป็นวันพ่อตุ๊กตาก็มากราบ เท้าพ่อขอพรนะคะ
เออไปรวยรวย
เออ
เอ้ยนี่ ลูกหัวปีนะคะ ลูกยอด ถ่ายไม่ทันนะคะ เอฟ ซี
วันพ่อวันแม่ตุ๊กตาก็จะกราบขอพร ทำอย่างนี้มาทุกปีนะคะเพราะพ่อแม่ก็มีอยู่คนเดียวนะคะ
ไม่ซองเปล่า
กราบขอพรแล้วก็ สังสรรค์กันนิดหน่อยนะคะ แต่ละปีก็ บางปีก็จะเป็น สุกี้ยากี้นะคะ ยามนี้ก็อากาศเย็นๆนะคะ แต่สำหรับปีนี้ตุ๊กตาก็ทำหมูกระทะนะคะ กินร่วมกันญาติพี่น้องนะคะ ทั้งหมดที่เห็นนี้ยังมาไม่หมดนะคะ เพราะบางคนบ้าน อยู่ไกลแล้วก็ถนนน้ำยังไม่แห้งนะคะ เขาก็ไม่ได้ออกมานะคะ สำหรับวันพ่อปีนี้นะคะ แม่ก็ไม่ได้ออกมาร่วมแจมด้วยนะคะ พอดีแม่ก็ ไม่ค่อยสบายนะคะ นอนอยู่ในห้องก็ไม่ได้ออกมานะคะ
ใช่หรือเปล่า
หมูไม่เน้น
ทีน่า แม่ว่าหนูอะ
น้ำมัน
ไปนั่งที่อื่นทุก
ทำไมอ่ะ
ก็เด็กไม่ได้คีบนะหนูเป็นคนคีบให้ อย่างพี่ต่ายก็จะกินต้องเอื้อมตุดแขนเลย
มีคนขี้แล้วก็ออกห่าง
นะออกนะ พี่มานั่งนี่ แลกกับป้าต่าย
กินแบบนั้นขอเติมน้ำหน่อย
แล้ว
ปาตี้เขาบอกหนูแล้ว เขาบอกว่าถ้าแม่ไม่ไปก็ไม่ได้ไป
มันได้
ไปไหน
นี่ทุกคน
แม่บอกแล้ว
นั่งกับธรรมชาตินะคะ
มันมากไป
อ้าม อร่อย นี่ พ่อมาแล้วนะคะ หลังจากลูกๆใกล้จะอิ่มแล้วค่ะ เอฟ ซี
มะเร็งมันมะเร็งอยู่มันไม่ยิง
มะเร็งตายหมดแต่ไม่ได้ไม่รู้ว่ากินอะไรแต่ละพัน
ด้วยไขมัน
ฮะ
ตัวมัน
ลูกชายเหรอ ยังยังยังเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปดำวันนี้สั่งลูกน้องหยุด เดี๋ยวบางเครื่องมันก็เนี่ยนอนบ้านคืนนี้ สองคืนแล้ว สองคืนแล้ว เราเราเราไปตามร่วมกับเขาแต่ไปข้างเขาอยู่
เตือนไม่มา
แก้วไว้อะ
เนี่ยผมจะเอากุ้งมาปล่อยพรุ่งนี้แล้ว
ไอติมอะไร
น้ำไม่ล้างเลยสรุป ล้างไม่ทัน
กูล้างไปแล้ว แต่อันนี้ว่าหยิบบอก
เอาอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ละสิบบาทอ่ะ
ไมโลบ้างหรือเอสกิโม
อะไรก็ได้อะกินได้หมดแหละนะ
ถ้านนท์ยังไม่ไปเลย ไปดูได้แต่ไม่ซื้อ
มองจริงเลย
เอ้า
ยังไม่นิ่ม
ไม่ได้
แต่ในหม้อยัง
จิ้ม อ้าว
ใช่หนูมาซื้อข้างนอก
ไม่ได้หาอันตะเกียบมันไว้
อันนั้น
ไม่ได้กินหมูกัน
ไก่อย่างเดียว
โอ้ลงไปร้อยเลย
ได้มากกว่าไอ้ที่
ดูกระทะทำไม เออทำมาเร็ว
เอาไก่ให้เด็ก
ทำไมเร็ว
ยังไม่แห้งละหากุ้งไม่มีเลยหุ่นไม่มีอยู่ตรงตูดท่อตะลุกที่เดียวเลยไม่ดีไงเออ แล้วเราก็ถ่ายนี่ด้วยนะ หนาว
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเป็ดนะพี่ช่อง
หมูโดนไปหลายรอบอ่ะเนี่ยโดนอีกแล้ววันนี้เนี่ย
อ่ะ
เขาบอกว่าไอ้
ลงกระท่อมอีกแล้ว
ละเมิดไม่ได้ลงเลยลงเต้นนี่เลยละเมิดเลยไม่รู้โดนกดไปแล้ว
กุ้งอาจารย์ดูกุ้งมีปากเออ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 เดี๋ยวกุ้งมีปาก
มะม่วงอะไรรู้ป่ะ
ก็คือ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ